โอเคค่ะพี่บรรชัยครับหลังจากที่พี่บรรชัยได้ใช้ 4Tree ก่อนใช้เป็นยังไงบ้างคะก่อนที่จะใช้ 4Tree ของเรากับมังคุดที่รู้สึกว่าดกมากๆแล้วก็ลูกเสมอกันสวยมากๆเห็นแล้วขนลุกมากเลยค่ะ
ก็เมื่อก่อนก็ไม่ได้เคยใช้อะไรเพิ่งมารู้จากน้องก็มาอีกทีหนึ่งน้องก็ให้แนะนำมาใช้แล้วก็ใช้
ค่ะ หมายถึงน้องหมายถึงพี่สุใช่ไหมคะพี่สุของเราค่ะ
ก็ ใช่ใช่น้องสาวเลย ใช่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามาใช้ก็
โชว์ตัวนิดนึงโชว์ตัวนิดนึง
มันก็ออกมาเป็นแบบนี้ผมก็ภูมิใจแค่นั้น
โอ้
ครับ
คาดคิดไหมคะพี่ว่าเราจะได้
ไม่ ได้คาดคิดอะไรเลยไม่ได้คาดคิด
ไม่ได้คาดคิดเลยแล้วตอนนี้ก่อนทราบว่ามีคนมาเหมา
อันนี้ก็เหมาไปแล้ว
เหมาไปแล้วขายไปแล้วด้วย
ขายไปแล้วตั้งแต่เป็นดอกมาเลย
โอ้ ตั้งแต่เป็นดอกมาเลย
ตั้งแต่ ตัวกลีบตัวเนี้ยมันเริ่มหล่นจากตัวนี้มา
ค่ะ
เราเขาก็มาติดต่อแล้วก็ขายไปเขาก็มารับเหมา
ค่ะ
ซื้อไปแล้วเขาช่วงหลังก็มาดูแลเอง
อ่า ค่ะพี่บัญชัยคะพี่บัญชัยเล่าให้ก่อนฟังเมื่อตะกี้ว่าก่อนหน้านี้มันดกกว่านี้อีก
มาดูแล เมื่อก่อนไม่เคยเป็นเลย
ไม่เคยเป็นเลย
ไม่เคยเป็น
ไม่ค่ะหลังจากที่เราใช้ 4Tree แล้วมันดกกว่านี้มันดกกว่านี้ตอนที่
ก็ใช้
เรายังไม่ได้ขายให้เขาให้คนเหมา
ออกดอกเยอะขึ้นใช่ไหม
ก็มันก็ออกมาเป็นคือพอฉีดตัวนี้ปุ๊บมันก็ออกมาเป็นแบบนี้
อ๋อมันออกมาเป็นแบบ
โอ้เดิมไม่ได้ดกขนาดนี้
เมื่อก่อนไม่เคยใช้แล้วก็ไม่เคย
ไม่มีลูก
ฮะ
เป็นด้วย
อ๋อ
ไม่เคยมีดอกอะไรออกมา
ไม่เคยมีดอก
เพิ่งมาเป็นครั้งแรก
อันนี้มันออก นอกฤดู
อ๋
ว้าวออกนอก
นี่ออกนอกฤดู
อ
แล้วมันมีเทคนิคในการทำให้ออกนอกฤดูไหมคะ
ปกติมันก็มีอยู่แต่ว่า
มันไม่ได้เยอะขนาดนี้
มันไม่ใช่คือลักษณะการดูแลมันไม่เหมือนกันแต่ตัวนี้เราใช้แค่ฉีด
อืม
ครั้งเดียว
ก็ จบแล้ว
ว้า
อ๋อครั้งเดียวแล้ว
ว
แต่ถ้าว่าเป็นนอกฤดูเราต้องควบคุมน้ำต้องระบบน้ำเราต้อง
ออกดอกมาดกเลย ครับ
ไม่ให้ถูกฝนหรือเอาฤดูแล้งแล้วก็มาบำรุงน้
พูดง่ายมันให้มันอดน้ำอ่ะ
อ๋
ำใช่แต่
นะฮะ
อค่ะ
ถ้าใช้ตัวนี้มันไม่ต้อง
อ๋อ
คือเราแค่ฉีดไปอย่างเดียว
อ๋อ แค่ฉีดปุ๊บเนี่ยมันออกมาดกนะฮะออกลูก
โอเค
ไอ
ออกดอกมาเนี่ยเหมือนกับตอนที่เราไปทำให้มันออกนอกฤดูกาลเลย
ไม่เคยไม่มีใครเคยทำมังคุดไอออกนอกฤดูกาล
โดยไม่ต้องไปดูแลแบบนั้น อ๋อ
บริเวณแถวนี้
อ๋อ
ไม่เคยมี
อ๋อ
คือแถว
แถวนี้ในละแวกนี้ไม่
ไม่เคยมีเลย
มี
หลังจากที่ทุกคนได้เห็นพี่บรรชัยทำมังคุดให้ออกนอกฤดูกาลทุกคนมาดูไหมคะ
อ๋อ
โอ้ตอนนี้เยอะ
ครับ
ว้าว
ตอนนี้เยอะตอนนี้
แล้วพี่บรรชัยได้แนะนำโปรตีเราหรือเปล่าคะ
ก็ผมที่ผมไป รับจ้างบอกตรงๆว่ารับจ้างมาผมก็ใช้ตัวนี้ไป
ค่ะ รับจ้างฉีดโปรตี
ฉีดโปรตีฉีดทำให้ออกนอกฤดูกาล
อ๋อ ค่ะค่ะ
ให้ออกดอก
ค่ะ
ผมก็ใช้ตัวนี้ฉีด
ตอนแรกๆชาวบ้านเชื่อไหมคะว่ามันจะสามารถออกได้
นี่ตอนนี้มันเป็นแค่ฤดูกาล